วันนี้มาพบกับช่อง Not s a h a y o 001 วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Garena Free Fire กันนะครับ วันนี้ผมจะมา solo rank โหมดจัดอันดับทั่วไป เรามาดูกันผมจะได้ที่หนึ่งไหม ไปลุยกันเลย ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปกัน
Don't underestimate me.
Don't
Don't underestimate me.
เพนด้าเต้นโชว์หน่อยคนดูหน่อยเฮ้ยน่ารัก กินอมกินอม กินอมโชว์คนดู งับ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  ถึงว่าแหละทำไมมึงอ้วนขึ้นทุกวันทุกวัน แพนด้าอ้วน แม่อย่าไปหาว่าน้อง น้องเขากินเยอะ เพื่อได้เราฆ่าศัตรูน้องเขาจะ
Don't underestimate me.
drop เลือดให้
Don't underestimate me.
ในที่เวลาที่เราฆ่าศัตรูน้องจะได้ drop อันนั้นให้
Don't underestimate me.
drop เลือดให้
Don't underestimate me.
ผมจะเบาเสียงเกมนะครับ เนื่องจาก เสียงเกมดัง มันจะรำคาญคนดู ไม่ค่อยมีอะไรดีหรอก รหัสรอง รหัสหลักนี่เทพเทพ รหัสรองนี่กากกาก ไปกัน แบ่งปันของกันและกันจะทำให้ทีมมีชัย ตอนผมแบ่งเงี้ยแบ่งยาเงี้ย ไปเจอตี้ตึงปุ๊บแพ้แล้วครับ ไม่เห็นมีชงมีชัยเลย ขี้โม้ไป โอ้โห เป็นอะไรที่เล่นลำบากมากเลยนะครับ ผมน่าจะเล่นเป็นกอซ่านะครับแพทนี้ตอนนี้ รหัสหลักผมจะเล่นเป็นบาสเลต วิธีนี้ผมถนัดอยู่ ใช่ตอนนี้ผมถนัดอยู่ เอ้ยกลางๆกลางๆพอดี สวย ผมขอลงเป็น นี่ขอเดือดแบบเจอตึงๆอ่ะ วิ่งลงไปหยิบปืนบอกแรกแล้วได้ยิงเลยมีปะ มันน่าจะมีคนบ้างนะครับ เนื่องจาก มันบอแมนบอทอย่างเดียว เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นคนว่ะ เฮ้ยมีสิทธิ์เป็นคนได้เลย เฮ้ยจุ๊บ ใครตามปืนก่อนคนนั้นมีใครครับ ไปเลยเด้อไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันหาผมอยู่มันหาผมอยู่ นี่ครับบอกแรก โนวิ่งครับ น็อกครับ นี่ครับ3คิวสวยครับ สเต็ปหาของ โอ้หล่นเกินหล่นเกินพี่ เดี๋ยวว่าตัวหนึ่ง12 กลางสัมพนาย ที่สิบนภูมิยิง ตึงเกินไปครับเป้า เม็ดเดียวเองนะ นู่นหนึ่งตัว เข้าบ้านไปละ M4 ก็เสือมาให้เนาะ กลัวทางระเบิดใส่ นี่ แตก MP4 MP5 ไม่ต้องลงไม่ต้องเล่นวันนี้ กระสุนหมด ตัวอยู่ไหนวะแถวนี้แหละนะไปไหนนะออกมานะอย่าไปหลบซ่อนเลย ไม้ค่ายยิงซะดีๆ อย่าหลบซ่อน ไปไหนวะ น่าหมดแล้วแหละโอ้นู่นนู่นสุวรรณกลางสมนาย20 อุณหภูมินิ่ง ป้อง15 110ป้องรู้เรื่องครับ รู้เรื่องเลยครับทุกคนเม็ดโอ้ย2 เม็ดทุบิดเดี๋ยวช่องบิน ไปกันเอาก่อน เฮ้ย ฮิวคิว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 ไป ศพนึงอยู่นู่นศพนึงอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวก็จะมีตัวหมาผมเรื่อยๆ หลังครับ เลยนะ ไม่เป็นตัวมันเลย มันอยู่ไหนอะ ทุกคน ไม่ได้บอกให้เก็บปืนพก มันยิงผมอยู่เต้งเต้งเต้งเมื่อกี้เนี่ย ไปไหนวะ นี่ไง นี่ครับเจอสเต็ปโดดสับกัน ลอง ขอเล่นลูกซองแล้วกันตอนนี้ พอดีลูกซองพี่น็อตตึงกว่านะครับน้องๆ อย่ามาหาวัด บอกคำเดียว เฮ้ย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 ตึงตึงตึง ตึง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  เหมือนบ้านละเหมือนหมู่บ้านมีหมอลำครับตอนนี้ เป็นอะไรไม่รู้เหมือนมีหมอลำ เขามาหาเสียงกันเหมือนเปิดหมอลำใส่นี่ไง โอ๊ย150โอ้ ป้องรู้เรื่อง หัวแตก18 คิวแล้ว8 คิวแล้ว8 คิวแล้วไปกัน เป็นไรวะ หมดวะ เมื่อกี้ผมตกใจเลยไอ้วอลแม่งบวกมาเลย ถ้าไอ้วอลผมเป็นคนแน่นอน ผมลนจัดเลยเมื่อกี้ What AW นะครับแนะนำ2นัดตาย มีคนส่งไลน์มาแป๊บนึงครับ ผมเรียนด้วย ยินไงวะไปหมดวะ เฮ้ยอย่างเงียบดิกระสุนเรา8 นัดแล้วเนี่ย AW เนี่ย เมืองนี้น่าจะ หมดแล้วแหละ หันดูซ้ายดูขวานะครับก็มันมีตัววิ่ง ตอนนี้เหลือ27นะครับ27คน ไม่มี ไม่มีครับตอนนี้ ไปไหนหมดนะทำไมน้อยจังคนเนี่ยอยากมีโคโน่เลยเปิดโคโน่วิ่ง ยาเก็บรถไม่ตายหรอก อุ้ยเหี้ย ตึงเกินไปเอาเป้าแมตเดียวเองนะ เวอร์เกินวะ ไม่เป็นมันวะ ชุดหากันโคตรยากเลย เวลาขี่รถหาคน ระดับน็อตซ่าไม่เคยกลัวใครครับตอนนี้ได้ปืนโกงอะ ได้ปืนที่ตัวเองถนัดด้วย ไปกันไปกัน ไม่รู้พวกคนเดี๋ยวพวก ผู้ชมไม่ได้เห็นได้ยินเสียงผม ไปเลยแอะ แอะแน่ ปล่อย airdrop ไป หาคนกันดีกว่า มันไปอยู่ไหนกันหมด เหลือ22แล้วคน เฮ้ย ป้อง นั่งสับประสุนโชว์ด้วย โอ้โห ยาก็เยอะเกินพี่พอเถอะยาเยอะละ12กล่อง โอ้ยเซาส่งมาเถอะเซาส่งมาเถอะ เลิกเรียนแล้วครูครับใจเย็นเถอะ เซาส่งมาเถอะ เป็นอะไรวะ ไม่ค่าไหนเร็วกระสุนนี่เหลือน้อยแล้วเนี่ย มันน่าจะมารวมกันที่ บริเวณนี้ครับเดี๋ยวผมไปหาดู airdrop ก่อนเพราะว่ามี AW แต่ไม่แนะนำให้คนเล่นนะครับถ้าใครเล่นไม่ค่อยเป็น แต่ผมนี่ปรมาจารย์AW 2บอก น่าสนนะน่าสนมากเลย ไม่ดีกว่า เดี๋ยวมันไม่มัน เดี๋ยวเขาว่าโปร ไม่ใช่หรอกผมเคยเจอโดนรายงานว่าโปร คือแบบ AW สับแม่นเกินอะไรอย่างเงี้ย ก็หยุดแล้ว ก็คนมันเล่นเป็น เคยไหมครับจับ Barrett ชาร์จ Barrett 2กระบอกอะ วิ่งชาร์จอะพวกปืนชาร์จแล้วมันไม่เข้าครับผมไม่ทันใจวิ่งชาร์จเลย เทปเกิน ไปไหนกันหมดเนาะ20 คิวบวกน่าจะได้อยู่นะครับ โอ๊ย เป็นวะ เป็นวะ เป็นจังไรนะไปใส่บทละบักคำน้อยไปใส่บทละบักคำน้อย เฮ้ยคน ไอวอลดันเลยครับ เปิดโคโน่ไว้เลย รู้เรื่องครับ เรียกมาทำไม เรียกมาทำไมตอนนี้ ตอนที่ไม่ต้องการแล้ว โอ้โห ของโคตรดี หายไปไหนหมดนะ ไม่ทันใจเลย โอ้โห อยู่กลางวงแล้วเนี่ย ไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ย ไปไหนหมดกันนะ จะ20เคียวบวกไหมนี่ เอาโหรถก็ โอ้ยเจอ นี่ครับหนึ่งตัว เอ็นวิดัก เป้า ตึงเกินไปครับเป้า มันจะขี่รถชนผมเมื่อกี้ พอดีสายตาดี กินแบนทุกวัน ทุย ขี่โม้ไป แอนแอนแอนแงแง ผมตกใจนะเมื่อกี้มันขี่มาไงไม่รู้ โอ้โหมันก็เอาอันนี้มาให้เนาะ เอ้ยคนอย่าเพิ่งฆ่ากันสิ ล็อกอย่าเพิ่งฆ่ากันล็อก อุ้ยคนเจอละหนึ่งตัว นอกครับ โอ้ยาก็เยอะเกินพี่ เฮ้ยเยอะเลยเหลือ9คนแล้วเฮ้ยไม่รู้พวกกันอยู่ไหนวะ ต้องหา อย่าให้ขี่รถหา ถ้าขี่นี่บอกเลยมีตึง โอ้มันอยู่บนเขาผมรู้แล้ว มันอยู่ข้ามเนินลูกนี้ไป ใช่ครับมันอยู่ข้ามเนินลูกนี้ไป คน นิ่งๆไม่เป็น มีคนครับ มีคน นั่นไงคน เฮ้ย อุ้ย เบอร์ครับเบอร์ไม่รู้เรื่อง เมื่อกี้โดนอะไร ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์น้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ